สวัสดีครับพี่น้อง พามาเบิ่งตาแก้วกำลังเฮ็ด วางศูนย์เรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้ในด้านข้าวเปียก ศูนย์เรียนรู้ก๋วยเตี๋ยว <laughs> แม่บ้านคิดว่าสิตั้งร้านก๋วยเตี๋ยวขึ้นอีกครั้งแล้วครับพี่น้อง บ้านอยู่ในที่เจ้าของ อันนี้ทางกว้างกะ 4 เมตร ทางยาว 6 เมตรพี่น้อง โอ้ย ยาวใหญ่กันนะ เบิดไผ่หญ้านี่ ผมสิเอาไผ่หญ้าครับ ทางสูงนี่ก็ 2 เมตรกว่า ดั้งมันนี่ก็เมตร 30 กะว่าสิเบิดจักพุ้นละครับ เกือบ 200 ไผ่พุ้นละ <laughs> แม่บ้านอาชีพของเรานะ เราสิว่าเราสิตั้งร้านข้าวเปียกอีกครั้ง <laughs> หลังจากที่เราหยุดไปโดนเติบ อันนี้เราสิตั้งพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานสิดอกพี่น้อง ตั้งข้าวเปียกก๋วยเตี๋ยวเราล่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็จั่งว่ากันไป เอาข้าวเปียกเป็นหลักพี่น้อง นี่บัก เพิ่นสิเลี้ยงบักยักษ์ใหญ่นี่ บักขี้ดื้อใหญ่นี่ อาจสิมืดครับเด้อพี่น้อง กว้าง 4 เมตร ยาว 6 เมตรพี่น้อง ไผ่หญ้ากะเบิดจัก 200 พุ้นละ เอาพี่น้อง เอา